สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้หรือว่าคืนนี้ของฟินแลนด์นะคะมาพ้อกับ P Rin in Finland Channel อีกแล้วนะคะมื้อนี้มีสาระแน่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อสิมาเว้าเรื่องอ่าทำไมถึง พี่รินถึงมีหุ่นแบบไม่อ้วน ไม่ได้ชมตัวเองว่าหุ่นสวยนะคะ คือ สี่สิบหก ปี สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ก็ไม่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 ได้อ้วนนะคะ ก็ยังคงรูปร่างก็โอเคอยู่เนาะก็อยากสิมาแนะนำอ่าเว้าบ่ได้แม่นอ่าวิธีลดความอ้วนดอกค่ะ คือเอาเอาเอาสิ่งที่ P Rin นี่กิน การกินการอยู่ในในชีวิตประจำวันมามาบอกมาเล่ามาบอกมามาแชร์ประสบการณ์นะคะ มาแชร์ประสบการณ์คือว่าเฮ็ดจั่งใดน้อเออ บางคนอาจสิว่า โอ้ P Rin นี่คือหุ่นแบบคือบ่อ้วนเนาะบ่อ้วนจั่งใดก็จั่งซั้นก็เลย ก็เลยอยากมาแบ่งปัน แบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นอ่าบางคนอาจสิบ่รู้ว่าการลดความอ้วนก็คือการการอดอาหารมันมันมันบ่แม่นเดะค่ะ การอดอาหารบ่แม่นวิธีที่ลดความอ้วนที่ดีเนาะสิ่งที่ P Rin เฮ็ดก็คือบ่แม่นเฮ็ดดอกค่ะ มันมันเป็นไปโดยอัตโนมัติเนาะคือว่าน้อยนักที่สิกินของมันของทอดน้อยนักที่สิกินอาหารที่ประกอบด้วยกะทิค่ะ ส่วนมากจะเป็นแกงแกงอาหารแกงอ่าแกงลาวๆบ้านเราเนาะจ้ะชีวิตความเป็นอยู่นี่ซื้อน้ำมันขวดหนึ่งใช้ได้สี่ห้าเดือน แต่ส่วนมากก็จะปรุงอาหารให้สามีกินเนาะส่วนโตส่วนโต P Rin แล้ว P Rin จะถามว่าแทบสิได้ใช้น้ำมันบ่ในการปรุงอาหารบ่ค่ะบ่เป็นคนที่เอ่อชีวิตที่อยู่ฟินฟินแลนด์ทุกมื้อนี้เนาะค่ะขอโทษค่ะ ชีวิตที่อยู่ฟินแลนด์ทุกมื้อนี้คือหนึ่งส้มตำตำแตงตำบักหุ่ง <laughs> ตำหัวลันตุก็มีจำหนึ่งปลานิลค่ะ แล้วก็ขนมเส้นขนมจีนบ้านเราล่ะสิ่งที่สิ่งที่ P Rin มักกินนะแต่จะเป็นคือจะเป็นอ่ามื้อกลางวัน มื้อกลางวันของ P Rin มื้อกลางวันค่ะ ตอนเช้าก็จะแบบเน้นๆแบบคุณภาพนิดนึง <laughs> มีประโยชน์เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ P Rin บ่ได้บอกว่า คนเราอ่ะ หุ่นสวยมันแค่แค่แค่เป็นผลพลอยได้เนาะ แค่เป็นผลข้างเคียงจากที่เราดูแลสุขภาพ อ่า สิ่งที่เราอยากได้จริงๆคือเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแม่นบ่คะ ใช่ไหมคะ ทุกคนอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยากมีความสุขในชีวิตประจำวัน เนาะแม่นบ่ อ่า การลดความอ้วน นั่นก็คือลดลดความเสี่ยงในการสู่โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวานความดันนี่นี่คือ คนส่วนมากอยากอยากหลีกเลี่ยงตรงนี้บ่ได้บอกว่าคุณจะไม่เป็นซะเลยนะมันไม่ใช่แต่มันชะลอได้ใช่ไหมคะมันชะลอได้ ชะลอในการเกิดโรคได้ ทีนี้ อ่าถ้าเพื่อนๆในเฟซสิ สังเกตนะ P. Rin สิแบบ อ่า จักว่าจักปีก็จะจะหุ่นบ่ค่อยเปลี่ยนปานใด ที่นี่แต่ว่าช่วงอยู่เมืองไทยก็จะโอเคอ่ารูปร่างก็โอเคล่ะแต่ว่า พอมาอยู่ฟินแลนด์นี่ พอมาอยู่ฟินแลนด์มาเจออากาศหนาว เฮาคนคนคนโซนเอเอเชียเนาะค่ะคนคนเมืองร้อนเนาะ มาพออากาศหนาวแล้วด้วยวัยที่เรามีอายุมาก มาเริ่มต้นที่นี่ มาเริ่มต้นอยู่อยู่เมืองหนาวอยู่เมืองยุโรป มามาปีสองปีแรกโอ้ยพี่น้องเอ้ย จักไวทองจักผิวแห้งจักคันตามเนื้อตามตัวสารพัดสิเป็น อ่าออกไปเดินออกไปข้างนอกจั่งซี้ สมมุติอ่า สิมีโพสต์หนึ่งเนาะที่ P. Rin ลงไปเมื่อประมาณอ่า สองสามวันที่ผ่านมานะ อ่า คือสิใส่ชุดแบบเออบ้านเฮาเนาะใส่ผ้าถุงใส่เสื้อผ้าธรรมดาไปถ่ายรูปกลางหิมะ ก็คือ คือสิเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้นะแต่อ่า สองสองปีที่แล้วเนาะก็เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้เพราะว่า P. Rin ออกไป ออกไปข้างนอกปุ๊บบ่เกินห้านาทีพี่น้องจ๋า บ่เกินห้านาทีหน้าแดงขึ้นผื่นพุบ หน้าบวม มือนี่ โผล่ออกหม้องใดเทิงแดงเทิงคัน คันคันคันปวดปวด นั่นคือเฮาภูมิคุ้มกันเฮาบ่แข็งแรงพอ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเป็นแบบนั้น แต่ว่า พอ P. Rin มาศึกษาเรื่องสุขภาพ การควบคุมอาหาร อะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจะทำเพราะว่า เฮา อยากอยู่กับลูกกับหลานดนๆ อยากมีอายุที่ยืนยาวเนาะ ยังฮักยังห่วง อยากรักษาชีวิตรอดกลับไปพ้อ คนที่เฮาฮัก คือลูกสาวลูกชายอยู่อยู่เมืองไทยเฮาเนาะค่ะ อยาก มีสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง ก็เลยมาศึกษาเข้าไป เข้าไปในช่อง YouTube ของเพจคุณหมอหลาย ๆ ท่านเนาะต้อง ต้องขอบคุณคุณหมอทุกท่านนะคะ ที่ที่ P. Rin เข้าไปศึกษา ถามว่าสุขภาพดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ เพราะเรายังทำในจุดนั้นไม่ได้ เพราะยังไงชีวิตมนุษย์ก็คือเป็นอนิจจัง เกิดแก่เก็บตาย มันเป็นอนิจจังค่ะ แต่เราชะลอได้ ชะลอเวลาได้ค่ะพี่น้อง ก็เลย การลดความอ้วน มันบ่แม่นแค่การลดความอ้วนเนาะ มันสามารถที่ว่า เฮ็ดให้สุขภาพเราดีขึ้นได้ นั่นคือการลดข้าวแป้งน้ำตาลค่ะ ข้าวแป้งน้ำตาล จะทำให้ ระบบร่างกายเราอักเสบมากขึ้น ถามว่าข้าวแป้งน้ำตาลดีบ่ดี ดีมาก แต่เราต้องรู้ว่า อ่า เราควร รับประทานประมาณไหน สำหรับการใช้พลังงานเนาะ ถามว่า เป็นหยังคนลดความอ้วนจึงต้องหักโหมออกกำลังกาย นั่นมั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 นบ่แม่น อ่าการออกกำลังกายคือทำให้ร่างกาย fit and firm หรือว่ากระชับขึ้นนะคะ แต่ อ่า หัวข้อใจความหลักใหญ่ๆของการการลดลดความอ้วนก็คือว่า กินเข้าไปให้น้อยกว่า พลังงานที่คุณใช้ออกไป ถ้าคุณกินหลายกว่าพลังงานที่คุณใส่ออกไป คุณก็ยังอ้วนอยู่ดีค่ะ <laughs> สมมุติว่าจันทร์ถึงศุกร์เนาะ วันอ่า วันราชการที่คุณต้องไปทำงาน หรือว่าอาทิตย์หนึ่งคุณทำงานประมาณห้าวันหรือหรือหกวัน ก็คุณก็กินได้เพราะว่าคุณต้องใช้พลังงานในการทำงาน แต่ว่าวันหยุดคุณสิกินคือคือมื้อปกติที่คุณกินบ่ได้นะคะ คุณก็จะเพราะว่าวันหยุดคุณก็จะกินแล้วก็นอน เล่น YouTube เล่น เล่น Facebook เล่นมือถือ อ่า มันบ่ได้ใช้พลังงานอิหยังค่ะ ในวันหยุดก็ P. Rin อยากแนะนำว่า อ่า สมมุติเรา เรา ปกติเรา เรากินหลายๆเนาะ มื้อที่เราจะใช้พลังงานเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เสาร์อาทิตย์ก็คือลดแหน่ ลดจักหน่อยหนึ่ง อ่า แล้วก็ สมมุติว่าเรา มื้อปกตินี่เราย่างประมาณ สองพันเก้า ประมาณเนี้ย แต่วัน วัน วันที่เราหยุด อ่า วันปกติเราทำงานประมาณ สองพันเก้า เนาะ ยกตัวอย่างเนาะ แต่ทีนี้มื้อหยุดเราบ่ได้ย่างเด้บัดนี้ กินกับนอนแหละค่ะ เบิ่งโทรทัศน์แหน่ เล่นเฟซ เบิ่ง YouTube แหน่ พลังงานบ่ได้ใช้อิหยังค่ะ มัน มันไม่ได้ใช้ออกไป เวลาเรากินเข้าไปมันก็เก็บสะสมเป็นไขมัน แนะนำที่ว่า อ่า วันที่คุณหยุดหรือวันที่คุณไม่ได้ไปทำงาน ก็ควรสิกินแบบว่า เออ กินเป็นผักเนาะ กินพวกผักผลไม้ที่ ผลไม้ก็แนะนำบ่แม่นโอ้หวานซะจนมากมายเนาะ อืม กิน เนื้อ หรือกินไข่ กินไก่ กินหมูหมึกกึ้ง หมูหมึก หมูหมึกกึ่ง กุ้ง มือหมูหมก <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ใครหัวเราะเรา เรา เราไม่สนใจที่เราพูดผิด กะเฮาก็เป็นเฮาแบบนี้เนาะ บ่ออนซอนดอก ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดผิดอิหยังแม่นบ่ค่ะ ก็บ่ได้ว่าเป็นผู้รู้ก็ เอาความ ที่เจ้าของเฮ็ดมามาแชร์ประสบการณ์เนาะ อ่า การลดพุงค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการควบคุมอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ คือการออกกำลังกายเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ อ่า สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ คืนนี้ของฟินแลนด์เนาะ ก็อยากบอกว่าขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิป ของ P. Rin P. Rin in Finland เนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคน แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ดีมีแฮง มีความสุขอย่างมีความสุข สุขในแบบของเฮา สุขในแบบที่ตัวเองพอใจ แต่บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผ นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า เรามาคุยกันใหม่เนาะ มาพ้อกันใหม่ จั่งใดกะฝากช่องใหม่น้องใหม่นะคะ อาจจะสร้างเป็นความสุข ความสนุก แต่กะถ้าเป็นประโยชน์กะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ P. ริน in Finland Channel นะคะ จะมาคุยถึงสุขภาพการออกกำลังกายเว้านัวหัวม่วนตามภาษาสไตล์อีสานคนบ้านๆเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย